จิตวิทยามืดนะในการเจาะจิตใต้สำนึกผู้ชายแบบที่เขาไม่รู้ตัว สวัสดีครับบุรพสอนจิตวิทยาสายดำตอนนี้คุณมีใบประกาศนียบัตรวิชาจิตวิทยาของมหาวิทยาลัยเยลครับและคุณมี research ของมหาวิทยาลัยฮาร์วาร์ดมหาวิทยาลัยที่ติดอันดับหนึ่งของโลกครับ mission ครูครับให้ทุกคู่สมหวังในความรัก บทเรียนนี้ไม่ใช่การควบคุมใคร แต่คือการสื่อสารครับในระดับที่ลึกกว่าคำพูด ครับคุณต้องสื่อสารในระดับที่ลึกกว่าคำพูด เพื่อให้ความสัมพันธ์ลื่นไหลเป็นธรรมชาติ และปลอดภัยกับทุกฝ่าย ถ้าคุณนะต้องฝืนนะครับ แสดงว่าคุณออกนอกลายนะครับ แสดงว่าคุณออกนอกเลนแล้วถ้าคุณต้องฝืนนะครับ และเราจะไม่ทำแบบนั้นนะครับ key frame นะครับ บทเรียนนี้นะไม่ใช่การควบคุมใครนะแต่เป็นการสื่อสารในระดับที่ลึกกว่าคำพูดนะถ้าคุณต้องฝืนแปลว่าคุณออกนอกลายเพื่อ key frame นะครับหรือนะครับจุดสำคัญนะครับ จุดสำคัญคือนะ จิตใต้สำนึกตอบสนองต่อความรู้สึกไม่ใช่เหตุผล อันเนี้ยที่นะครับที่หลาย ๆ คนน่ะนะทำพลาดมากครับเพราะคุณไม่รู้ว่านะ subconscious response จิตใต้สำนึกของมนุษย์ ตอบสนองต่อความรู้สึกคือ feeling นะครับไม่ใช่ logic อย่าเอาเหตุผลไปคุยกับใคร นะครับเรื่องความรัก เพราะเรื่องความรักไม่ใช่เหตุผล ความรักสมองไม่เคยใช้สมองมนุษย์ไม่เคยใช้สมองเหตุผลในการดีลกับเรื่องความรักนะครับสมองมนุษย์นะครับดีลกับเรื่องความรักนะครับในเรื่องของ feeling นะครับหรือสมองลิมบิกหรือสมองภายในสมองสัญชาตญาณ สมองสัญชาตญาณ สมองลิมบิกนะครับแล้วก็สมอง reptilian brain โอเคไหมนะครับดังนั้นนะสิ่งที่คุณต้องจำถ้าคุณอยากจะควบคุมสมองผู้ชายนะคือนะครับอย่า เอาเหตุผลไปคุย นะเพราะนะครับ จิตใต้สำนึกของมนุษย์ตอบสนองต่อความรู้สึกไม่ใช่เหตุผลโอเคไหมนะครับนะพลังที่ถูกต้องนะครับคือพลังที่สงบ ชัดและลึกอีกรอบนึง พลังที่โคตร powerful ของผู้หญิงนะครับคือพลังที่นะสงบชัดและลึก ไม่ใช่ดราม่า โอเคไหมนะครับ true power พลังที่ถูกต้องในการสื่อสารในระดับนี้ต้องประกอบด้วย 3 อย่าง ถ้าคุณอยากจะสื่อสารในระดับจิตใต้สำนึก กับสมองของผู้ชายนะครับมีองค์ประกอบ 3 อย่างนะครับ The Male Brain Part 1 โครงสร้างของสมองผู้ชาย ที่เรากำลังสื่อสารด้วยมีอะไรบ้างมี 3 ส่วนประกอบครับที่คุณจะต้องสื่อสารนะในโครงสร้างของสมองผู้ชาย นะถ้าคุณอยากจะคุมสมองผู้ชาย คุณต้องรู้ว่าสมองผู้ชายมันทำงานอะไร มีโครงสร้างอะไรนะครับคอร์สเนี่ยจะเจาะนะครับแล้วขุดนะแล้วก็บอกเลยว่าเฮ้ยปุ่มไหนในสมองผู้ชายคุณต้องกดมี 9 ปุ่มครับปุ่มไหนที่ห้ามกดนะถ้าไปกดปุ๊บคือพังนะครับ ดังนั้นนะถ้าคุณมีความรู้นะครับ ความรักคุณไม่สำเร็จก็ถูกต้องแล้ว <laughs> นะครับ เพราะความไม่รู้แพงกว่าความรู้เสมอ โอเคไหมนะครับ ดังนั้นนะครับนะโครงสร้างของสมองผู้ชายที่เราจะต้องสื่อสาร สมองผู้ชายรับรู้นะครับ ข้อมูลเป็นลำดับ สมองผู้ชายรับรู้ข้อมูลเป็นลำดับ นะถ้าหาก3สิ่งเนี้ย ครับนะคุณจะสื่อสารกับจิตใต้สำนึกผู้ชายคุณต้องสื่อสาร3สิ่งนี้ให้สอดคล้อง ถ้าไม่สอดคล้องสมองเขาจะปิดทันทีไม่ว่าคุณจะสื่อสารอะไรเข้าไปเขาจะไม่รับ เพราะคุณไม่มีความรู้ในการสื่อสารว่าต้องสื่อสารอะไรบ้าง ครับสมองผู้ชายนะครับจะปิดทันทีถ้าคุณไม่ทำ3อย่างนี้ให้สอดคล้องนะครับ3ระบบหลักมีอะไรบ้าง นะ คือนะครับระบบลิมบิก นะลิมบิกคือความรู้สึกความผูกพัน ครับ RAS นะครับคือ สมองที่ Reticular นะครับสมองที่ตัวกรองว่าอะไรสำคัญกับฉันนะครับเป็นสมองที่จะเป็นโลกของคุณนะมันจะทำให้คุณโฟกัสนะครับอะไรที่คุณคิดว่าสำคัญอันนั้นมันจะใหญ่ขึ้นนะครับสมอง RAS นะครับแล้วก็ mirror neuron นะครับคือการเลียนแบบอารมณ์ครับดังนั้นอย่าพูดให้เขาคิด นะถ้าคุณอยากจะควบคุมสมองผู้ชายอย่าพูดให้เขาคิดแต่ต้องพูดให้เขารู้สึกใครเข้าใจกดหัวใจมากดหนึ่งกดหัวใจมาครับใครเข้าใจนะครับกดหนึ่งกดหัวใจมานะถ้าอยากจะควบคุมสมองผู้ชาย อย่าพูดให้เขาคิดแต่ต้องพูดให้เขารู้สึก ต้องพูดให้เขารู้สึก ครับ นะ มันมี3อย่างนะครับที่คุณจะต้องคุมนะหาก3อย่างนี้ไม่สอดคล้องกันสมองจะปิดทันทีคือนะน้ำเสียงครับ จังหวะการพูดนะ rhythm and pace แล้วก็คำพูด นะครับ คุณแมวใช่ไหมครับนะกดหนึ่งนะครับ ดังนั้นนะครับมันมี3อย่างที่คุณจะต้องคุมนะน้ำเสียงจังหวะและคำพูดนะครับคือ limbic system ศูนย์กลางความรู้สึกความรู้สึกผูกพันและควบคุมอารมณ์ดิบสัญชาตญาณเนาะ RAS Reticular Activating System นะตัวกรองว่าอะไรสำคัญกับฉันนะครับอันเนี้ยนะแล้วก็ Mirror Neuron เซลล์สมองที่เลียนแบบอารมณ์ของคู่บทสนทนาโดยอัตโนมัตินะครับดังนั้นอย่าพูดให้เขาคิดแต่จงพูดให้เขารู้สึกนะครับจงพูดให้เขารู้สึกนะ ภาษาของ นะครับจิตใต้สำนึกนะภาษาของจิตใต้สำนึกนะครับมี4ข้อนะ มี4ข้อนะครับที่คุณจะต้องยึดหลักไว้นะครับภาษาของจิตใต้สำนึกคำที่ลัดเข้าติดจิตใต้สำนึกนะ subconscious language ครับถ้าคุณจะสื่อสารกับจิตใต้สำนึกคุณต้องรู้ภาษาจิตใต้สำนึก นะมี4ข้อคือนะครับ1นะครับโอ้โหสอนแพงมากนะ นะครับเดี๋ยวพอก่อนดีกว่านะ <laughs> เดี๋ยวนักเรียนจะงอนนะครับนะ1นะครับคือคำกว้างแต่ชัด open ended นะครับ แต่นะครับ specify นะคือคำกว้างแต่ชัด นะครับเดี๋ยวอธิบายให้ฟังนะเดี๋ยวอธิบายให้2อันแล้วกันนะ <laughs> เกรงใจนะครับเกรงใจนักเรียนคอร์ส2คำสะท้อนตัวตนนะครับ identity reflection นะครับสะท้อนตัวตนเขา3 emotional validation นะภาษา ที่สื่อกับจิตใต้สำนึกมี4อย่างนะ4นะครับคำถามปลายเปิด trailing นะอีกรอบนึง ถ้าคุณอยากจะสื่อสารจากกับจิตใต้สำนึกของผู้ชายเลย นะครับ bypass จิตสำนึกนะไปสื่อสารกับสมองสัญชาตญาณเพราะ ถ้าคุณอยากจะควบคุมนะการกระทำของผู้ชายคุณต้องควบคุมที่สัญชาตญาณไม่ใช่การกระทำ โอเคไหมและเวลาคุณสื่อสารคุณต้องสื่อสารกับสมองสัญชาตญาณนะครับและมี4นะครับภาษา นะของ จิตใต้สำนึกนะที่คุณต้องใช้นะครับคือ1คำกว้างและชัดนะ open ended นะครับspecific นะ identity reflection คำสะท้อนตัวตน emotional validation คำยืนยันทำอารมณ์และ trailing คำถามปลายเปิดให้เขาเติมคำเอง คำถามปลายเปิดให้เขาเติมคำเองเดี๋ยวครูขออนุญาตแชร์แค่2 <laughs> เพราะนะครับที่เหลือต้องไปเรียนต่อนะครับในคอร์สนะเดี๋ยวครูจะไปสอนต่อนะครับเพราะนะครับมันแพงนะครับ ครูต้องให้นะครับต้องให้นะ ต้องให้เกียรตินะครับคนที่เขาลงทุนกับตัวเองนะครับคนที่เขาเห็นว่าความสัมพันธ์เขามันมีค่าพอที่เขาจะลงทุนกับตัวเองนะคอร์สนี้นะครับอันนี้ครูสอนอยู่คอร์ส Dark Male Brain Mastery ครับ จิตวิทยามืดผู้หญิงคุมสมองผู้ชายใน7วันตอนนี้ยัง Early Bird อยู่นะ990นะครับพาราเต็ม 8,900 นะวันนี้จะลง EP 6นะครับวันนี้จะลง EP 6แล้วนะยังเป็น Early Bird นะครับใครสนใจอยากคุมสมองผู้ชายใน7วันนะครับ คอร์สนี้เลยเพราะเป็นการถอดสมองผู้ชายนะครับและเจาะเป็นจุดๆเลยนะครับว่าเราต้องเจาะตรงไหนบ้างนะครับดังนั้นนะครับอ่ะนะครับคำลัดที่เข้าจิตใต้สำนึกผู้ชายนะครับ อันแรก open ended นะครับ คือการพูดคำกว้างแต่ชัดการใช้คำพูดที่ดูเหมือนเจาะจงแต่เปิดกว้างให้สมองเขาตีความเอง ตามประสบการณ์ที่ดีที่สุดของเขานะครับเช่นนะครับ ฉันรู้สึกปลอดภัยที่อยู่ใกล้คุณ มันอธิบายยากแต่รู้สึกได้ นะครับนะให้คุณใช้คำแบบนี้นะถ้าคุณอยากจะสื่อสารกับสมองผู้ชาย นะฉันรู้สึกปลอดภัยเวลาอยู่ใกล้คุณมันอธิบายยากแต่รู้สึกได้คำว่าปลอดภัยของแต่ละคนไม่เหมือนกัน ให้สมองเขาไปนิยามเองนะครับให้สมองเขาไปนิยามเองครับดังนั้นนะครับ หรือนะคุณเป็นคนใส่ใจรายละเอียดแบบไม่ต้องอธิบายเยอะ นะคุณเป็นคนใส่ใจรายละเอียดแบบไม่ต้องอธิบายเยอะ นะให้เขาไปตีความเอาเองนะครับว่าใส่ใจรายละเอียดคืออะไรนะเป็นการ พูดเหมือนกว้างๆแต่เจาะจงนะครับ อันที่สองนะครับ อันที่สองนะ คือนะครับ ให้ใช้นะครับ ครูเอาอันนี้แล้วกัน emotional validation นะ คือนะครับ ผู้ชายนะมักถูกสอนให้เก็บอารมณ์นะถ้าคุณใช้คำพูดพวกนี้นะมันจะสื่อถึงจิตใต้สำนึกเขาและทำให้จิตใต้สำนึกเขารู้สึกว่า มีแต่คุณเท่านั้นนะที่เข้าใจเขานะคนอื่นไม่เข้าใจเขาครับemotional validation เพราะ การที่เรานะครับ ยังไงอะรู้สึกทำให้เขารู้สึกว่าคุณเข้าใจเขามากที่สุดอะไม่มีใครเข้าใจเขาได้มากกว่าคุณผู้ชายมักจะถูกสอนให้เก็บอารมณ์เมื่อคุณยืนยันความรู้สึกของเขาโดยไม่ตัดสิน ยืนยันความรู้สึกของเขาโดยไม่ตัดสินนะสมอง ส่วนสัญชาตญาณนะครับ limbic system จะเปิดทันที ครับเขาจะเปิด limbic system สมองส่วนสัญชาตญาณส่วนอารมณ์ให้คุณทันทีนะครับดังนั้นแทนที่คุณจะพูดแบบ ผิวๆนะครับคุณรัฐสวัสดีนะครับคุณรัฐนะครับแทนที่คุณจะพูดแบบผิวๆว่าคุณเก่งมาก นะให้คุณลองพูดว่า ฉันชอบพลังงานของคุณตอนที่เล่าเรื่องนี้จัง นะครับแทนที่จะพูดว่าคุณเก่งมาก ให้พูดว่าฉันชอบพลังงานของคุณ ตอนที่เล่าเรื่องนี้จัง ครับอย่างนี้เป็นต้นนะครับคือนะ ให้เรานะครับให้เรายืนยันความรู้สึกของเขานะครับให้เรานะครับยืนยันความรู้สึกเขาโดยไม่ตัดสินนะครับเวลาเขาพูดอะไรนะครับไม่ใช่ว่าให้กำลังใจนะแต่บอกว่าสมมติว่าเขาโดนนายด่ามานะสมมติว่าเขาโดนนายด่ามาจากที่ทำงานแล้วเขามาเล่าให้คุณฟังถ้าเป็นผู้หญิงทั่วไปที่ไม่เรียนจิตวิทยา ถ้าเป็นผู้หญิงทั่วไปนะครับที่ไม่มีความรู้นะครับแล้วก็คิดเองทำเองนะคือคนธรรมดา คือคนที่ความสัมพันธ์พังอยู่ตอนเนี้ย <laughs> นะครับเพราะคนฉลาดรู้ว่าต้องชนะด้วยจิตวิทยาที่เหนือกว่านะครับถ้าเป็นผู้หญิงทั่วไปก็จะบอกว่าเวลาแฟนโดนด่ามาแล้วก็แฟนมาบ่นให้คุณฟังใช่ป่ะโอ้เนี่ยอุตส่าห์ทำดีแทบตายนายด่านะผู้หญิงทั่วไปที่ไม่มีจิตวิทยาก็จะบอกว่า สู้ๆนะตัวเอง นะเป็นกำลังใจให้นะคะนะครับโคตรผิวอะ ไม่เข้าจิตใต้สำนึก ไม่เข้าจิตใต้สำนึกนะครับ นะแต่ถ้าเกิดคุณอยากจะควบคุมเขานะในระดับจิตใต้สำนึกนะครับคุณต้องนะ ถ้าคุณอยากจะเจาะจิตใต้สำนึกของผู้ชายแบบที่เขาไม่รู้ตัวคุณต้องใช้คำว่า เหรอพี่โอ้หนูเข้าใจเลยนะ เนี่ย หนูเห็นน่ะพี่ทุ่มเทกับงานนี้มากเลย เนี่ยหนูยังไม่เคยเห็นใครที่ทุ่มเทกับการทำงานและใส่ใจกับการทำงานได้เท่ากับพี่เลย นะหนูเข้าใจเลยเนี่ยที่นายมองพี่ไม่เห็นน่ะ ครับ ยังไงอ่ะนะหนูก็ยืนข้างพี่นะและหนูก็เห็นว่า นะพี่อ่ะเป็นคนที่ตั้งใจจริงๆนะแล้วพี่ก็มองงานนี้ดีจริงๆพี่เป็นคนที่ทุ่มเทมากเลยสุดยอดมากเลยพี่ เห็นไหมคุณ confirm เข้าไปนะครับไม่ใช่แค่พูดว่า สู้ๆนะ หรือเป็นกำลังใจมันผิว ครับคุณต้องไปเอาครับจุดเด่นอะหรือถ้าไม่มีคุณก็ต้องสร้างขึ้นมา ถ้าคุณอยากจะเจาะติดจิตใต้สำนึกเขา นะให้เขารู้สึก นะครับให้เขารู้สึกว่าคุณเข้าใจเขาที่สุด นะไปอยู่กับใคร คนอื่นก็จะพูดแค่ว่า สู้ๆนะพี่ไม่เป็นไรนะคะ นะเป็นกำลังใจให้ค่ะแค่นี้ไม่แต่คุณเจาะลึกเข้าไปเลย นะบอกว่าคุณเห็นว่าเขาอะจริงๆเขาเป็นคนโคตรทุ่มเทเลยเขาเป็นคนที่แบบว่าโอ้โห ทำไมพี่เป็นคนที่มีความตั้งใจในการทำงานขนาดนี้ทำไมพี่เป็นคนที่โฟกัสการงานขนาดนี้ทำไมพี่เป็นคนทุ่มเทกับสิ่งที่พี่ทำขนาดนี้ หนูเกิดมายังไม่เคยเห็นใครที่มีความตั้งใจทำงานเหมือนพี่เลย สุดยอดมากนี่ คุณเข้าใจยัง ใครเข้าใจกดหัวใจมานะครับนี่คือความต่าง นะระหว่างคนที่เรียนจิตวิทยากับคนทั่วไปนะนี่คือความต่างระหว่าง นะครับคนที่นะสำเร็จในความรัก นะครับเพราะเขาเป็นคนฉลาดที่รู้ว่าต้องชนะด้วยจิตวิทยาที่เหนือกว่ากับคนทั่วไปที่คิดเองทำเองแล้วก็พังที่มีปัญหาอยู่ตอนนี้ <laughs> คิดเองทำเองไม่เหรอ นะครับนะดังนั้นนะครับอ่ะอันนี้ครูมา teaser นะเดี๋ยวนะครับเดี๋ยวครูจะไปสอนต่อนะครับใน EP 6 นะครับ ในคอร์สนะครับ Dark Male Brain Mastery นะครับเป็นคอร์สนะครับที่จะนะคุมสมองผู้ชายใน7วันนะครับดังนั้นนะครับวันนี้นะถ้าคุณนะครับ ถ้าคุณนะครับคอร์สนี้นะเป็น จิตวิทยามืดนะครับของผู้หญิงคุมสมองผู้ชายใน7วันคอร์สนี้นะครับ สำหรับนะผู้ชายคนไหนนะครับที่คุณอยากให้เขาคลั่งไคล้คุณแบบควบคุมไม่ได้นะครับคอร์สนี้นะครับสำหรับผู้ชายนะครับที่ชอบหายนะครับที่ผู้ชายที่ชอบหายอ่านแล้วไม่ตอบนะครับใครเป็นบ้างนะครับแฟนคุณชอบหายอ่านแล้วไม่ตอบนะครับคอร์สนี้นะครับสำหรับที่ผู้ชายนะครับที่คุณทุ่มเท มีแต่คุณทุ่มเทนะครับทั้งทุ่มทั้งเทแต่มันเฉย <laughs> นะครับแก้เขากลับทำเฉยนะครับคุณต้องการแก้เกมตรงนี้นะครับคอร์สนี้นะครับสำหรับผู้ชายที่แม้แต่นะครับคุณอยากจะพลิกเกม ให้เขายอมศิโรราบกับคุณนะครับคอร์สนี้จะเปลี่ยนทุกอย่างนะครับและทำไม 7 วันถึงทรงพลังนะครับเพราะคอร์สนี้ออกแบบตามโครงสร้างสมองของผู้ชายจริงๆครับคุณจะได้เรียนรู้อะไรบ้างคุณจะได้เรียนรู้ปุ่มอารมณ์ครับที่ควบคุมพฤติกรรมของผู้ชายปุ่มไหนต้องกดมี9ปุ่มที่คุณต้องกดในสมองเขาปุ่มไหนที่ห้ามกด กดแล้วระเบิดทันทีนะครับถ้ากดคือความสัมพันธ์พังนะครับคุณต้องรู้นะครับฮอร์โมนที่ผลักนะครับฮอร์โมนที่ผลักให้เขานะติดคุณกลไกที่ฝังลึกทำให้เขาตามคุณแบบถอนตัวไม่ได้นะคุณจะได้รู้สิ่งที่ผู้ชายไม่เคยบอกสิ่งที่เขาคิดแต่ไม่พูดสิ่งที่เขากลัวที่สุดเมื่อเจอผู้หญิงแบบคุณมันมีผู้หญิงหนึ่งอย่างที่ผู้ชายโคตรกลัวนะครับอันนี้นะครับสอนอยู่ในคอร์สอย่างละเอียดนะครับอธิบายอย่างละเอียดนะถ้าคุณเป็นผู้หญิงแบบนี้ผู้ชายจะโคตรกลัวเสียคุณอ่ะ โคตรกลัวเสียคุณไม่ใช่คุณกลัวเสียเขานะครับดังนั้นนะครับหลังเรียนนะครับสิ่งที่คุณจะทำได้ทันทีนะครับคือทำให้เขาคิดถึงคุณแบบทรมานทำให้เขาอยากคุยอยากทักอยากเจอทำให้เขายอมนะครับทำให้เขายอมแม้คุณไม่ต้องขอนะครับคุณจะกลายเป็นศูนย์กลางในสมองของเขาไม่ใช่คุณเขาเป็นศูนย์กลางในสมองของคุณไม่ใช่นะครับคุณพลิกจากผู้ตามเป็นตัวล่างเป็นตัวเลือก <laughs> ตัวล่างเป็นตัวเลือกอันดับหนึ่งที่เขาขาดไม่ได้เนื้อหา 12 EP ระดับลึกนะครับสอนมากกว่า 6 ชั่วโมงนะครับ 12 EP นะครับถอดรหัสสมองผู้ชายเทคนิคการปั่นอารมณ์ให้เขาคิดถึงคุณทั้งวัน Dark Female Energy ชั้นสูงนะครับ Advanced นะครับ Advanced Dark Female Energy วิธีวางเกมให้เขาตามคุณแบบไม่รู้ตัวนะครับเจาะจิตใต้สำนึก EP 6 กูยังไม่เขียนไม่หมดเลยนะครับเจาะจิตใต้สำนึกนะครับให้เขาคลั่งรักคุณโดยที่เขาไม่รู้ตัวนะครับวิธีการสร้างนะครับความกลัวเสียคุณจนเขาต้องยอมทุกอย่างนะครับเทคนิคกระตุ้นให้เขาคลั่งรักแล้วก็ผูกพันกับคุณ นะเหมาะกับคนที่อยากให้ผู้ชายไล่ตามถ้าคุณนะครับเหมาะกับคนที่อยากมีอำนาจในความสัมพันธ์อีกครั้ง เหมาะกับคนที่อยากจะเล่นเกมที่เหนือกว่าครับเหมาะกับคนที่นะผู้หญิงที่อยากเปลี่ยนผู้ชายที่เฉยให้กลายเป็นผู้ชายที่คลั่งครับโปรโมชั่นเปิดคอร์สวันนี้เท่านั้นนะครับถ้าลงวันนี้นะจะได้โบนัสจะได้คู่มือกลยุทธ์ลับมูลค่า 1,909 บาท90 บาทฟรีจำนวนจำกัดนะครับดังนั้นวันนี้คุณพร้อมเป็นผู้หญิงที่ผู้ชายลืมไม่ได้หรือยังถ้าพร้อมนะครับ ตอนนี้ยัง Early Bird นะครับพาราเต็ม 8,900 วันนี้ยัง Early Bird 990 วันนี้ยัง Early Bird 990 นะครับใครพร้อมไปที่หน้าโปรไฟล์ครูแตะลิงก์พิมพ์เลข13ตัวเดียวนะครับถ้าในแอปฟ้าไปที่ข้อความพิมพ์เลข13นะครับ ในต่อนะครับ ไปที่หน้าโปรไฟล์ครูแตะลิงก์พิมพ์เลข 13ครับหรือ ทางข้อความนะครับ ทักทางข้อความพิมพ์เลข 13 ตัวเดียวนะครับ อย่าง Early Bird อยู่ 990 เดี๋ยวพาราจะขยับขึ้นตลอดนะครับ ดังนั้นคุณพร้อมหรือยังที่จะเป็นผู้หญิงที่ผู้ชายลืมไม่ได้นะครับ ทักด่วนไปที่หน้าโปรไฟล์ครูแตะลิงก์พิมพ์คำเลข 13 ตัวเดียวนะครับ ในแอปฟ้าไปที่ข้อความพิมพ์เลข 13 นะ โอเค เดี๋ยวเจอกันในคอร์ส เดี๋ยวครูไปสอนต่อนะครับใน EP 6 นะครับ โอเคครับ นักเรียนไปลุยกันต่อนะครับในคอร์สนะ โอเคครับ เดี๋ยวเจอกันครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย